ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อวันนี้ซื้อหุ้นกู้ศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ สองแสน บาทอายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เสนอขายประชาชนทั่วไปนะครับ สองแสน จะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย และการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้จำนวน สาม ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง หุ้นกู้อายุ หนึ่ง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบหก วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า นะครับ โดยให้อัตราดอกเบี้ยนะครับสูงถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ชุดที่ สอง หุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เสนอขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ชุดที่ สาม หุ้นกู้อายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบหก วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เสนอขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เสนอขายต่อประชาชนทั่วไปนะครับ โดยให้บุคคลที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้น มูลค่าราคาหน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท หุ้นกู้ทั้ง สาม ชุดรวมกันนะครับ สาม ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สามพัน ล้านบาท อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ และก็โครงการหุ้นกู้มีประกันของศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ปี สองห้าหกเจ็ด เช่นเดียวกัน วงเงินนะครับ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ โดยหุ้นกู้นะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้นะครับ บี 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 บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิต โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ผู้ค้ำประกันบริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ บี ไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ บี ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ จี ซี จี เอส International ประเทศไทย บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะครับ ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง
ซื้อหุ้นกู้ สองแสน อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ สาม เดือนจะให้อัตราอัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งนะครับ มาดูกัน เดือนที่ หนึ่งถึงสาม นะครับจำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาท สิบสอง สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับจำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยรับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาท สี่สิบสอง สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับจำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง นะครับจำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท เหลือ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท รับไปเลยนะครับ โดยเงินต้นนะสรุปเงินต้น สองแสน ดอกเบี้ย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เป็น สองแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลา เราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆ แคมเปญโดนๆของนะครับ ของหุ้นกู้ที่ออกจัดจำหน่ายนะครับ ออกให้จองซื้อในช่วงระยะเวลาต่างๆนะครับ มาคำนวณกันนะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ สามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะ พวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาด เพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้ เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ สามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับ แบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับ ใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริง เช่น การันตีได้เงินเร็ว สมัครปุ๊บได้เงินปั๊บ ไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกัน ให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ สาม บอกให้โอนเงินนะ อ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกัน เงินมัดจำนะครับ สุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สามหัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับ ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย